สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและผู้ติดตามที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่ในบทที่ 9 ใน part ของความไม่เที่ยงกับวัฏจักรของชีวิตค่ะ ใน part นี้จะเป็น part ที่ค่อนข้างจะยาวนิดนึง ฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็เริ่มฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ความไม่เที่ยงกับวัฏจักรของชีวิต อย่างไรก็ตาม ตราบใดที่คุณยังอยู่ในมิติของกายวัตถุ ยังเชื่อมโยงกับจิตร่วมของมนุษย์อยู่ ความเจ็บปวดทางกายย่อมเกิดขึ้นได้ แม้จะไม่ค่อยเกิดขึ้น แต่อย่าเอาไปปนกับความทุกข์หรืออารมณ์เจ็บปวดล่ะ ความทุกข์ทุกรูปแบบล้วนเกิดจากอัตตา และเกิดขึ้นเพราะแรงต้าน ฉะนั้นตราบใดที่คุณยังอยู่ในมิตินี้ และยังขึ้นอยู่กับวัฏจักรธรรมชาติ และกฎแห่งความไม่เที่ยงของทุกสรรพสิ่ง แต่คุณจะไม่มองว่ามันไม่ดี มันแค่เป็นอย่างที่เป็น เมื่อปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไป มิติที่ลึกกว่าที่อยู่ใต้การแบ่งขั้วตรงข้าม ย่อมปรากฏให้คุณเห็นในรูปของจิตปัจจุบันอันมั่นคง ความนิ่งลึกไม่สั่นคลอน ความเบิกบานโดยธรรมชาติ หรือเหนือความดีไม่ดี นี่คือความเบิกบานของผู้รู้ คือสันติสุขแห่งพระเจ้า ในระดับรูปมันมีเกิด ตาย สร้าง ทำลาย เติบโต ดับสลาย ของรูปกายที่ดูเหมือนแยกออกจากกัน มันปรากฏให้เห็นทั่วทุกที่ ในวงจรชีวิตของดวงดาว โลก ร่างกายมนุษย์ ต้นไม้ ดอกไม้ ความรุ่งเรือง และความตกต่ำของประเทศชาติ ระบบการเมือง ความเจริญ และในวัฏจักรของชีวิตที่มีได้มีเสียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยังมีวงจรของความสำเร็จ เมื่อสิ่งต่างๆเข้ามาหาคุณและเจริญงอกงาม กับวงจรของความล้มเหลว เมื่อสิ่งต่างๆร่วงโรย และคุณต้องปล่อยมันไป เพื่อเปิดช่องให้สิ่งใหม่เกิดขึ้น หรือเกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณยึดมั่นและต่อต้านชั่วขณะนั้น หมายความว่าคุณปฏิเสธที่จะดำเนินไปตามกระแสชีวิต แล้วนั่นคุณจะทุกข์ ไม่จริงหรอกว่า ขาขึ้นดีขาลงแย่ เว้นแต่ความคิดตัดสินให้เป็นเช่นนั้น การเติบโตถูกมองว่าเป็นเรื่องดี แต่ไม่มีสิ่งใดเติบโตได้ตลอดกาล ถ้าสิ่งใดเติบโตขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายมันอาจกลายเป็นปีศาจทำลายล้างได้ มันต้องมีการดับสลายถึงจะมีการเกิดใหม่ ไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่โดยปราศจากสิ่งอื่นได้ วงจรขาลงเป็นหัวใจสำคัญในการตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณ คุณต้องผิดหวังมากถึงระดับหนึ่ง หรือต้องพบเจอความสูญเสีย หรือความเจ็บปวด คุณถึงจะเข้าถึงมิติทางวิญญาณ หรือบางทีการประสบความสำเร็จมากๆ อาจกลายเป็นความว่างเปล่าและไร้ความหมาย จนกลายเป็นความล้มเหลวได้ ฉะนั้น ทุกความล้มเหลวมีความสำเร็จซ่อนอยู่ และทุกความสำเร็จก็มีความล้มเหลวซ่อนไว้เช่นกัน ในโลกนี้หรือในระดับรูป ไม่ช้าก็เร็ว ทุกคนต้องล้มเหลว และทุกความสำเร็จที่ได้มา สุดท้ายจะกลายเป็นศูนย์ ทุกรูปทุกสิ่งล้วนอนิจจัง คุณยังคงกระฉับกระเฉงและสนุกกับสิ่งที่เกิดขึ้น และสร้างรูปชีวิตและสถานการณ์ใหม่ๆได้ แต่จะไม่ยึดอยู่กับมัน คุณไม่ต้องการให้มันมากำหนดความเป็นตัวคุณ เพราะมันไม่ใช่ชีวิตคุณ มันเป็นเพียงสถานการณ์ชีวิต พละกำลังทางกายก็ขึ้นกับวงจรนี้เช่นกัน มันไม่อาจคงระดับสูงสุดได้ตลอดเวลา ต้องมีช่วงต่ำบ้างสูงบ้าง มีช่วงที่คุณกระฉับกระเฉง และสร้างสรรค์สุดขีด แต่บางช่วงทุกอย่างดูจะเซื่องซึม ซึ่งดูเหมือนคุณอยู่นิ่งกับที่ และทำอะไรก็ไม่สำเร็จ วงจรหนึ่งอาจอยู่นานได้ตั้งแต่ไม่กี่ชั่วโมง ไปจนถึงไม่กี่ปี มันยังมีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก ที่อยู่ในขนาดใหญ่อีกที โรคภัยต่างๆ เกิดจากการต่อต้านในช่วงที่พละกำลังตกต่ำ ซึ่งเป็นภาวะจำเป็นต่อการฟื้นฟู แรงขับในใจให้ต่อต้าน บวกกับแนวโน้มที่จะเกิดความรู้สึกหลงตัว หรือรับเอาตัวตนจากปัจจัยภายนอก เช่น ความสำเร็จ เหล่านี้ล้วนเป็นมายาสมมุติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตราบใดที่คุณยังยึดกับความคิด มันจึงยากหรือเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะยอมรับวงจรขาลง และปล่อยให้มันเป็นไป ฉะนั้น ระบบร่างกายอันชาญฉลาดจึงอาจเข้ามาแทนที่ในรูปของมาตรการป้องกันตัวเอง และออกอาการป่วยเพื่อบีบให้คุณหยุด เพื่อจะได้ทำการฟื้นฟูที่จำเป็น ธรรมชาติของจักรวาลที่มีขึ้นมีลง เชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆด้วย นี่เป็นแก่นคำสอนในพุทธศาสนา ทุกสภาวะล้วนไม่มั่นคง และแปรเปลี่ยนตลอดเวลา หรืออย่างที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ทุกสิ่งล้วนอนิจจัง ไม่ว่าจะพบเจอสิ่งใดในชีวิต มันจะเปลี่ยนไป ดับไป หรือไม่เป็นที่พึงใจอีกแล้ว ความไม่เที่ยงยังเป็นแก่นคำสอนของพระเยซูเช่นกัน ที่ว่า อย่าสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวพวกท่านเองไว้ในโลก ที่อาจเป็นสนิมและแมลงกินเสียได้ และที่ขโมยอาจทะลวงลักเอาไปได้ มัทธิว 6:19 ตราบใดที่สภาวะหนึ่งถูกความคิดตัดสินแล้วว่า ดี ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ เป็นเจ้าของ บทบาททางสังคม สถานที่ หรือร่างกาย ใจจะผูกติดและยึดอยู่กับความคิดนั้น มันทำให้คุณมีความสุข รู้สึกดีกับตัวเอง และอาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนที่คุณเป็น หรือคิดว่าคุณเป็น แต่ไม่มีอะไรอยู่ยงในโลกที่เป็นที่หากินของแมลงและสนิม หากไม่ถึงกาลอวสาน มันก็จะเปลี่ยนไปหรือเปลี่ยนขั้ว เหมือนสิ่งที่เคยดีเมื่อวันวาน หรือเมื่อปีก่อน จู่ๆเกิดไม่ดีหรือค่อยๆไม่ดีไปเสียอย่างนั้น เงื่อนไขที่เคยทำให้คุณมีความสุข กลับทำให้คุณทุกข์ ความรุ่งเรืองในวันนี้กลายเป็นความว่างเปล่าของวันพรุ่ง การแต่งงานที่แสนสุขกับการดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ที่แสนหวาน กลายเป็นการหย่าร้างที่แสนเศร้า หรืออยู่ด้วยกันอย่างขมขื่น หรือเงื่อนไขหนึ่งเกิดหายไป คุณก็เลยเป็นทุกข์ เมื่อสภาวะหรือเงื่อนไข หรือสถานการณ์ที่ใจยึดมั่น เกิดเปลี่ยนไป หรือสูญหายไป มันย่อมรับไม่ได้ มันจะยึดอยู่กับสิ่งที่หายไป และต่อต้านการเปลี่ยนแปลง ราวกับถูกตัดแขนตัดขาไปก็ไม่ปาน บางครั้งเราได้ข่าวคนที่ล้มละลาย หรือเสื่อมเสียชื่อเสียงที่ตัดสินใจฆ่าตัวตาย นี่เป็นกรณีร้ายแรงที่สุด บางคนเวลาที่เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่ พวกเขาอาจแค่กลายเป็นคนอมทุกข์หรือล้มป่วย พวกเขาแยกแยะไม่ออกระหว่างชีวิตกับสถานการณ์ชีวิต ไม่นานมานี้ ผมอ่านเจอข่าวนักแสดงหญิงท่านหนึ่ง เสียชีวิตด้วยวัย 80 เมื่อความงามของเธอเริ่มจางหาย และเสื่อมไปตามกาลเวลา เธอเริ่มเป็นทุกข์และค่อยๆสิ้นหวัง จนโดดเดี่ยวตัวเองจากสังคม เธอยึดติดกับรูปกายภายนอก ที่ตอนแรกเคยทำให้เธอมีความสุขกับตัวตนนี้ แต่ต่อมากลับกลายเป็นความทุกข์ ถ้าเธอสามารถเข้าถึงชีวิตภายในที่ไร้รูปไร้กาย เธอคงเฝ้าดูจากจุดที่สงบ และปล่อยให้รูปกายภายนอกค่อยๆเสื่อมไป ยิ่งกว่านั้น รูปกายภายนอกจะค่อยๆโปร่งแสงไปกับแสงสว่างที่สาดส่องลงมาจากธรรมชาติที่แท้อันเป็นอมตะในตัวเธอเอง แล้วความงามของเธอจะไม่ได้หายไปจริงๆ มันแค่เปลี่ยนรูปเป็นความงามในจิตวิญญาณ อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครบอกเรื่องนี้กับเธอ ที่สำคัญที่สุด ความจริงข้อนี้ยังเข้าไม่ถึงคนในวงกว้าง พระพุทธเจ้าสอนว่า กระทั่งสุขก็คือทุกข์ คำว่าทุกข์เป็นคำบาลี หมายถึงความทรมาน หรือความไม่พอใจ มันไม่อาจแยกออกจากคู่ตรงข้ามของมันได้ นี่หมายความว่า สุขและทุกข์เป็นสิ่งเดียวกัน มีแต่เวลาที่เป็นสิ่งสมมุติเท่านั้นที่ทำให้มันต่างกัน นี่ไม่ใช่การคัดค้านหรือปฏิเสธ แต่เป็นการทำความเข้าใจธรรมชาติของสรรพสิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่ไล่ตามภาพลวงตาไปตลอดชีวิต และนี่ไม่ได้บอกว่าคุณไม่ควรชื่นชมสิ่งสวยงาม หรือเงื่อนไขอันน่าพึงพอใจ ด้วยทว่าการไขว่คว้าบางอย่างที่มันไม่อาจมอบให้ได้ เช่นตัวตน ความจีรังยั่งยืน และการเติมเต็ม เป็นสูตรสำเร็จของความผิดหวังและความทุกข์ ธุรกิจโฆษณากับสังคมผู้บริโภคคงล่มสลายหมดแน่ ถ้าทุกคนพากันตื่นรู้และเลิกไขว่คว้าหาสิ่งต่างๆ ที่บอกความเป็นตัวตน ยิ่งคุณยิ่งไขว่คว้าหาความสุขจากสิ่งเหล่านี้อยู่ มันยิ่งวิ่งหนีคุณ ไม่มีสิ่งภายนอกใดที่จะทำให้คุณพึงพอใจได้ หรืออาจทำให้พอใจได้ชั่วคราวและผิวเผิน แต่คุณอาจต้องเจอกับความผิดหวังสารพัดก่อน ถึงจะตระหนักรู้ความจริงข้อนี้ สิ่งต่างๆและเงื่อนไขที่มอบความพึงพอใจให้คุณ ย่อมนำพาความทุกข์มาด้วย สิ่งต่างๆและเงื่อนไขอาจมอบความพึงพอใจให้คุณได้ แต่ทำให้คุณเบิกบานไม่ได้ ไม่มีสิ่งใดทำให้คุณเบิกบานได้ ความเบิกบานเกิดขึ้นเองได้โดยไม่ต้องมีเหตุปัจจัย และเกิดขึ้นจากข้างใน เป็นความเบิกบานของผู้รู้ เป็นหัวใจที่สำคัญของความสงบภายใน ภาวะที่เรียกกันว่าเป็นสันติสุขแห่งพระเจ้า เป็นธรรมชาติของคุณ ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องดิ้นรนไขว่คว้าให้ได้มา หลายคนไม่เคยตระหนักว่า พวกเขาไม่อาจพบการหลุดพ้น ในสิ่งที่พวกเขาทำหรือครอบครองหรือได้มา และพวกที่ตระหนักได้บ่อยครั้ง มักเกิดอาการเบื่อโลกและสิ้นหวังไปเลย เพราะหากไม่มีสิ่งใดเติมเต็มคุณได้ แล้วจะมีอะไรให้ดิ้นรนไขว่คว้าอีก สิ่งต่างๆจะมีความหมายอะไรอีก ผู้เผยพระวจนะในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม ต้องเข้าถึงความจริงข้อนี้ตอนบันทึกที่ว่า ข้าพเจ้าเคยเห็นการงานทั้งปวง ซึ่งเขากระทำกันภายใต้ดวงอาทิตย์ และดูเถิดสารพัดก็อนิจจัง คือกินลมกินแล้ง ปัญญาจารย์ 1:14 เมื่อมาถึงจุดนี้ อีกก้าวเดียว คุณจะหลุดพ้นจากความสิ้นหวัง หรือไม่ก็หลุดพ้นจากแสงแห่งปัญญา พระสงฆ์รูปหนึ่งเคยเล่าให้ผมฟังว่า สิ่งที่อาตมาร่ำเรียนตลอด 20 ปี ที่ดำรงตนอยู่ในสมณเพศ สามารถสรุปเหลือแค่ประโยคเดียวว่า ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นและดับไป นี่คือสิ่งที่อาตมารู้ ความหมายที่พระสงฆ์รูปนั้นพูดคือ ข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะไม่ต่อต้านสิ่งที่เป็น ข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะปล่อยให้ปัจจุบันเป็นไป และยอมรับธรรมชาติอันไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ข้าพเจ้าจึงพบความสงบ การไม่ต่อต้านชีวิต คือการดำรงอยู่ในภาวะที่ดีงาม ความสบายใจและปลอดโปร่ง ที่ไม่ขึ้นกับสิ่งใดทางใดทางหนึ่ง เช่น ดีหรือไม่ดี นี่อาจฟังดูเหมือนขัดแย้งกัน ทว่าข้างในเมื่อคุณเลิกพึ่งพารูปแบบ เงื่อนไขทั่วไปในชีวิตและรูปแบบภายนอก ย่อมมีแนวโน้มเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นมาก สิ่งต่างๆ ผู้คน สภาวะ หรือเงื่อนไข ที่คุณคิดว่าต้องได้มาถึงจะมีความสุข จะเข้ามาหาคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องพยายามดิ้นรนอีก คุณจะสนุกและชื่นชมพวกมันได้ตามสบาย ตราบที่พวกมันยังคงอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าจะสลายหายไปในที่สุด มันเป็นวัฏจักรที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่เมื่อไม่ยึดมั่น ย่อมไม่กลัวที่จะสูญเสีย ชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่น ความสุขจากแหล่งกำเนิดรองมักตื้นเขิน มันเป็นเพียงภาพสะท้อนซีดจางของความเบิกบานของผู้รู้ ความสงบทว่ายังคงตื่นรู้อยู่ภายใน ยามที่คุณก้าวสู่สภาวะที่ไร้การต่อต้าน จิตเดิมแท้พาคุณไปไกลกว่าขั้วตรงข้ามของความคิด ปล่อยให้คุณเป็นอิสระจากการพึ่งพารูปแบบ แม้ทุกอย่างรอบกายจะพังทลายลง คุณยังคงรู้สึกสงบลึกๆอยู่ภายใน คุณไม่ได้มีความสุขแน่ แต่คุณจะสงบ จบกันไปแล้วสำหรับ part นี้นะคะ ยังไงฝากติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ